สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ปักใต้ รบเดือด ประยุทธ์ ปลุกอนุรักษ์นิยม จุรินทร์ตรึงพื้นที่ ปักใต้โค้งสุดท้าย ประยุทธ์ ลุยพื้นที่หวังผล ปลุกพลังอนุรักษ์นิยม ปักธงรวมไทยสร้างชาติ จุรินทร์ตรึงฐานเสียง ยุทธศาสตร์ ประชาธิปัตย์ อนุทิน เจาะรายจังหวัด สมรภูมิภาคใต้มีเก้าอี้สสหกสิบที่นั่ง กลายเป็นพื้นที่แย่งชิงของสามพรรคขั้วรัฐบาลเดิม พรรคประชาธิปัตย์ พรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคภูมิใจไทย ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้ง สิบ กว่าวัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกทัพใหญ่ ล่องใต้หาเสียงโซนฝั่งอ่าวไทย ส่วนจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เดินทางสายฝั่งอันดามัน และอนุทินชาญวีรกูลก็ลงใต้ไปภูเก็ต เมื่อการเลือกตั้งสสภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในจำนวนเก้าอี้สสห้าสิบที่นั่งมีพรรคการเมืองที่ได้สสห้าพรรคได้แก่ประชาธิปัตย์ยี่สิบสองที่นั่ง พลังประชารัฐสิบสามที่นั่ง ภูมิใจไทยแปดที่นั่ง ประชาชาติหกที่นั่ง รวมพลังประชาชาติไทยหนึ่งที่นั่ง สำหรับการเลือกตั้งใหม่นี้ สมรภูมิปักใต้มีเก้าอี้สสหกสิบที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ซุ่มสรุปบทเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจัดวางตัวผู้สมัครสสทั้งเก่าและใหม่มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ธนกรวังบุญคงชนะในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ผู้รับผิดชอบภาคใต้ก็เชื่อว่ากระแสลุงตู่จะทำให้พรรคจะคว้าเก้าอี้สสได้ประมาณ ยี่สิบ ที่นั่ง อนุทินชาญวีรกูลก็เชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยหวังจะได้เพิ่มจากเดิมเป็น ยี่สิบ ที่นั่ง มีโกเกียะพิพัฒน์ รัชกิจประการและเจ๊เปียะ นาทีรัชกิจประการเป็นแม่ทัพภาคใต้ ส่วนพื้นที่ปลายด้ามขวานน่าจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคประชาชาติกับพรรคประชาธิปัตย์ โดยมีพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเป็นตัวแปร ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยแนะกกต.ใช้เซนส์หน่อย ภาพบัตรกองเป็นปึก มันใช่สมัครสมาชิกพรรคจริงๆหรือไม่ จากกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพในโลกออนไลน์ เป็นการตั้งโต๊ะรับบัตรประชาชนจำนวนมากที่จังหวัดอำนาจเจริญ ด้วยระบุว่าเป็นเวทีปราศัยของพรรคการเมืองหนึ่ง จากนั้นกกต.ได้ออกเอกสารชี้แจงว่าเป็นการดำเนินการเพื่อกรอกข้อมูลการสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ตั้งแต่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วนั้น ล่าสุด สมชัยศรีสุทธิยากร ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกกต.ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวว่า เซนส์สำคัญ คนคุมกติกา คนคุมกติกาต้องมีเซนส์ในการเห็นพฤติกรรมของผู้เล่น ว่าสิ่งนั้นปกติหรือผิดปกติ การรับสมัครสมาชิกพรรคการเมืองต้องมีหลักฐาน หนึ่ง ใบสมัครที่เขียนโดยประชาชนมีการลงลายเซ็น สอง รูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว เพื่อทำบัตรสมาชิก สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนใช้สแกนได้ สี่ สำเนาทะเบียนบ้านส่งภายหลังได้ ห้า เงินค่าสมัครสมาชิก หนึ่งร้อย บาทต่อปี หรือ สองพัน บาทตลอดชีพ กฎหมายใหม่ ยี่สิบ บาท และ สองร้อย บาท หก มีการกรอกใบสมัครรับเงิน และออกบัตรสมาชิกให้ ไม่รวมถึงคนสมัคร ควรยืนกำกับการสแกนบัตรของตน เพื่อป้องกันการนำไปใช้ประโยชน์ในทางไม่ชอบ เซนส์ง่ายๆแบบนี้น่ะ ผู้คุมกติกาต้องรู้ ไม่ใช่ เอออห่อหมกตามเขาว่าสมัครสมาชิก ก็สมัครสมาชิก ไม่คิด สืบสวน ไต่สวน ตกลงมีกกต.ไว้ทำอะไรครับ ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินไม่หวั่น เยาวชนฟ้อง มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ปลดล็อกกัญชา ไล่ไปศึกษาข้อมูลให้ดี ที่สถาบันบำราศนราดูร นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกลุ่มเครือข่าย เยาวชน วาย เอ็น เอ ซี ยื่นหนังสือให้สธ.ตอบกรณีการปลดล็อกกัญชาเสรี หากไม่ตอบจะฟ้องมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ว่า ยืนยันว่าการดำเนินนโยบายกัญชาของสธ.มุ่งเน้นแต่ประโยชน์ทางการแพทย์ สุขภาพและเศรษฐกิจ ทุกขั้นตอนมีการดำเนินการตามกรอบของกฎหมายทุกประการ ที่ต้องย้ำอีกอย่างก็คือ คนที่ออกมาพูดในเรื่องนี้ ส่วนใหญ่จะคิดเอาเอง หรือมีข้อมูลไม่มากเพียงพอ อย่างเรื่องการที่กัญชาปลดล็อกออกจากยาเสพติด สธ.ไม่ได้ปลด เป็นมติบอร์ดปปส.ที่ประชุมและมีมติให้ถอดพืชกัญชาออกจากยาเสพติด เพื่อสอดคล้องกับประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับปรับปรุง ซึ่งไม่มีการกำหนดกัญชาเป็นยาเสพติดอีกต่อไป ทำให้สมบูรณ์สอดคล้องกัน ผมว่านะ ต้องมองว่าสธ.ไม่มีทางมีเจตนาไม่ดี มุ่งร้ายหรือเอื้อประโยชน์ให้ใครในการดำเนินนโยบายกัญชา ขอให้มั่นใจการที่เรานั้นใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีส่วนผสมกัญชากัญชง มีการศึกษาบทสรุปจากหน่วยงานต่างๆในสธ.ชัดเจนว่า การใช้ยากัญชารักษาโรครักษาผู้ป่วย มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลตามคาดหวังของผู้ที่ให้การรักษาทุกประการ บางเขตส่งเอกสารวิจัยสรุปผลงานอย่างหนาแน่น ก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เราต้องมีความรู้ความเข้าใจให้มากที่สุดก่อน คนที่มาพูดน่ะส่วนใหญ่ยังไม่เคยทำงานด้านนี้ ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลกระแสมาแรงพิธาห้างแตกหัวคะแนนธรรมชาติล้นเซ็นทรัลพระรามสอง สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมนายพิจารณ์ชวพัฒนพงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามสองช่วยหาเสียงให้กับนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพเขตยี่สิบเจ็ดวงเล็บบางขุนเทียนบางบอน ทันทีที่เดินทางไปถึง มีแฟนคลับพรรคก้าวไกลรอให้กำลังใจคุณพิธาจำนวนมาก ยิ่งเดินเข้าไปในห้างจำนวนผู้สนับสนุนยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนล้นห้างทำให้พิธาและทีมงานต้องเดินออกนอกห้างมาจัดปราศัยริมถนนมีประชาชนรอฟังล้นหลามแม้กระทั่งบนสะพานลอย คุณพิธากล่าวว่ารู้สึกตื้นตันที่มีประชาชนออกมาต้อนรับมากขนาดนี้นับตั้งแต่ปรากฏการณ์สามย่านมิตรทาวน์ต่อเนื่องไปที่ภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายมาจนถึงวันนี้ ทำให้เห็นพลังของหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลวันนี้ตนมาที่นี่เพื่อขอการสนับสนุนจากประชาชน สิบสี่ พฤษภาคมนี้ขอให้กาก้าวไกลทั้งสองใบเพื่อส่งนายณัฐชาเบอร์หนึ่งซึ่งเป็นผู้แทนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วตลอด สี่ ปีว่างานพื้นที่ดีงานสภาเด่นพร้อมรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนกลับเข้าสภาอีกครั้ง รวมถึงขอการสนับสนุนให้นาย ชัยยามพวาม มั่นเพียรจิตผู้สมัครสสกรุงเทพเขตยี่สิบหกเขตจอมทองและเขตบางขุนเทียน เบอร์สิบเอ็ดนางสาวรัชนกศรีนอกผู้สมัครสสเขตยี่สิบแปดเขตจอมทองเขตหนองแขมและเขตบางบอน เบอร์สี่และนายณัฐพงศ์สุขโนธรรม ผู้สมัครสสสมุทรสาครเขตหนึ่งเบอร์เก้าได้เข้าสภาโดยไม่ต้องกังวลว่าคะแนนจะตกน้ำหรือไม่เพราะถ้าเลือกก้าวไกลเยอะๆเลือกให้ถล่มทลายก้าวไกลจะได้เข้ามาเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอนความคืบหน้าล่าสุดชัยวุฒิเหน็บตะวันแบมป่วนเวทีพลังประชารัฐธนาธรชงออกกฎหมายนิรโทษกรรมผู้ต้องหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ รอยัลพารากอนฮอลล์ มติชน เอ็กซ์ เดลี่นิวส์ จัดเวทีดีเบตสงครามเก้าพรรค The Last War ด้วยยกทัพพรรคการเมืองชั้นนำครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งขุนพลเลือดใหม่หรือยางบรัด ขุนศึกตัวตึงตัวเก๋าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชันนโยบายเพื่อนับถอยหลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาเข้าสู่รอบที่สอง เวทีขุนศึกประจันบาน โดยแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามพรรคการเมือง กลุ่ม สี่ ประกอบด้วย ธนาธร ประธานคณะก้าวหน้า และผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และนายพุทธิพงษ์ปุณกัน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครพรรคภูมิใจไทย โดยคำถามแรกถามว่า ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับแนวทางการเคลื่อนไหวของนักเคลื่อนไหวอย่างแบมตะวัน โดยนายชัยวุฒิกล่าวว่า พรรคพลังประชารัฐไม่มีนโยบายแก้หรือยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ข้อเท็จจริงบางอย่างนั้น มีการเคลื่อนไหวที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องดำเนินการตามนโยบาย กฎหมาย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแต่น้องๆอาจจะถูกยุยงปลุกปั่น ได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน ตนเคยถามหลายคนที่เคลื่อนไหวว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ไม่ได้มีใครตอบได้ แต่ที่มีปัญหาเพราะมีกระบวนการทางการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย บางทีก็เห็นไปขึ้นเวทีปราศัยของพรรคก้าวไกล ทั้งคู่มาป่วนเวทีพลังประชารัฐด้วย ป่วนเสร็จก็ไปช่วยพรรคก้าวไกลหาเสียง ผมน่ะไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมือง แต่เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรม กระบวนการตามกฎหมาย ถ้าประชาชนเลือกท่าน ก็ไปแก้กฎหมายตามนโยบายของท่าน ซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องของหลังการเลือกตั้ง นายชัยวุฒิกล่าว คุณธนาธรกล่าวว่า สิ่งที่คนหนุ่มสาวกำลังพูดอยู่ทุกวันนี้ คือความจริงที่น่ากระอักกระอ่วน สิทธิเสรีภาพคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาธิปไตย ดังนั้น เราต้องประกันสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนว่า คนที่คิดต่าง พูดต่าง เห็นต่าง ไม่มีใครสมควรติดคุกในประเทศนี้ เราต้องเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ออกมาแสดงความเห็น เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถชนะใจคนด้วยกระบวนการปกติได้ จึงเอาสถาบันเพิ่มคะแนนให้กับตนเอง ท่าทีของคนหนุ่มสาวอาจจะทำให้ท่านขัดใจรุนแรงไปบ้าง แต่ลองให้โอกาสเขาดู มันเป็นความจริงที่กระอักกระอ่วน แต่ถ้าเรานั้นไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาซุกไว้ใต้พรม คนรุ่นใหม่ ต่อไปนั้นต้องเผชิญหน้า ฉะนั้นเราจึงต้องเผชิญหน้ากับคนรุ่นใหม่ผ่านกลไกทางสภา